โอ้ยขนเยอะอ้วนมาก จกพุงจกพุงหงายท้องหน่อยดิ แล้วจกพุงหน่อยจกพุงหน่อยจกพุงหน่อย อ้วนเอ้ย อ้ออ้วนอ้วนดูสายตาดูสายตา อืม ไม่ชอบแสงไม่ชอบแสง พ่ออยู่ แค่นี้โอเคไหม ไม่มีแสงแล้วโอ้ยโอ้ย เด็กที่บ้านจกมากไม่ได้ครับ
ดูดีดูดูเชยโอ้
โอ้ย มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว มันเขี้ยวจังเลย อ้วนมาก มองหน้าอย่างนี้มีปัญหาเหรอ
หมื่น
อยากกินด้วย
แล้ว เออพอไอ้นี้ก็แบบนี่เขาก็กินกันอยู่ กินกันอยู่สามคน
ทิโอ ทิโอ โอ้ยหันหนามาหน่อยค่ะ มีแมวขโมยตัวหนึ่ง แมวรอกินอีกหนึ่งตัวกินย่าง
เราจะย่างแมว
มันจะย่างแมวกิน ครับครับหันหน้ามาครับโอ้ย ครับ เอาอีกเอาอีกขึ้นไปอีกสิ
ทิโอเอา
จิมมี่
ไอ้จิมมี่เขา
นอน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  นอน <laughs> แมวขโมยของแท้
เดี๋ยวเอายาย
แขนยาวเชียวแกฮะ แขนยาวเชียวแก
คนละสองชิ้น
เยอะปลาก็ได้กินไปแล้ว
เอาเอามานี่อ่ะ เนี่ยเอา หมูมันไม่กินหรอกอืม กินหรอก
สดนะกินหมดเลย มันมีมันมี